โลกหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้เราต้องหันมาปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับเชื้อโรคร้ายนี้ให้ได้ มนุษย์จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หันมาใส่ใจเรื่องความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย สุขอนามัย สิ่งแวดล้อม รวมถึงการตอบแทนชุมชนและสังคมที่จะเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นในอนาคต พวกเรากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม ธุรกิจและวิสาหกิจชุมชนให้อยู่รอดในช่วงวิกฤตโควิด -19 พัฒนาให้เกิดการฟื้นตัว และยกระดับให้ธุรกิจสามารถก้าวต่อไปได้ ในขณะเดียวกันก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันของภาคธุรกิจและชุมชนได้อย่างยั่งยืนที่สุด แน่นอนว่าธุรกิจอุตสาหกรรมไม่สามารถบินเดี่ยวได้ เครือข่ายธุรกิจตลอดโซ่อุปทานที่เข้มแข็ง การแบ่งปันผลประโยชน์ที่เหมาะสมร่วมกัน คุณค่าของธุรกิจ และธรรมาภิบาล การใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อมจำเป็นต้องมีผู้นำธุรกิจยุคใหม่ ที่เรียกว่า ผู้นำธุรกิจพันธุ์ดีพร้อม หรือ DIPROM HEROES คือผู้นำธุรกิจที่ทำธุรกิจโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม และการตลาดชั้นเยี่ยมมาปรับใช้ให้ธุรกิจเติบโต ในขณะเดียวกันก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจ ชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม หรือผู้ด้อยโอกาสต่างๆ อีกด้วย แน่นอนว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะประสบความสำเร็จ แต่ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกฝ่าย เพื่อทำให้เกิดผลกำไรมาตอบแทนสังคม และเชื่อมต่อกันจนก่อให้เกิดความยั่งยืน ซึ่งเครือข่ายเหล่านี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ความตั้งใจ และความทุ่มเทของ DIPROM HEROES ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจ และความยั่งยืนให้กับชุมชนและสังคมไปด้วยกัน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม จึงต้องนำเสนอผู้นำพันธุ์ดีพร้อม หรือ DIPROM HEROES เหล่านี้ ให้ก้าวต่อไปในสังคมได้อย่างภาคภูมิ เพราะเราเชื่อว่าประเทศไทยยังมีผู้นำธุรกิจอีกเป็นจำนวนมากที่ต้องการอยู่ร่วมกับสังคมอย่างยั่งยืน และยังเชื่ออีกว่ามีบริษัทอุตสาหกรรมที่เข้มแข็ง ที่พร้อมจะมาเป็น angel เพื่อร่วมสนับสนุนผู้นำธุรกิจพันธุ์ดีพร้อมเหล่านี้ ให้เติบโตอยู่คู่สังคมไทยต่อไป ด้วยกระบวนการบ่มเพาะแบบดีพร้อม จากผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ การฝึกอบรมอย่างเข้มข้น และศึกษาดูงาน ตลอดช่วงระยะเวลากว่า 6 เดือน จะทำให้ทุกท่านที่มีประสบการณ์ และมีโอกาสสร้างเครือข่ายกับธุรกิจร่วมอุดมการณ์และกลุ่ม angel อย่างต่อเนื่อง โครงการสร้างเครือข่ายผู้นำธุรกิจพันธุ์ดีพร้อม หรือ DIPROM HEROES จะช่วยปั้น ปรุง เปลี่ยนท่าน ถอดรูปเงาะให้เป็นร่างทอง เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จและสร้างโอกาสให้ท่าน ได้พบกับผู้ที่เห็นคุณค่าของท่าน และความยั่งยืนในการอยู่ร่วมกัน มาร่วมผนึกกำลังกับพวกเราสิครับ DIPROM HEROES